ไอ้ฟิล์ม มึงวาดอะไรของมึงเนี่ย
ก็สิงโตไงที่มึงให้กูวาด
สิงโตอะไรนี่กูให้มึงวาดแบบนี้
เล็บที่มึงส่งมา
ไม่ มึงดูลายเส้น
ทะเลาะอะไรกันสองคน
เออดีครับหัวหน้า
หัวหน้าครับหัวหน้า
เออทะเลาะอะไร
ไอ้หัวหน้าดูงานมาดิ
หัวหน้ามันเหมือนไหม
ไม่เหมือนหัวหน้า
ดู มันเหมือน
ดูงานมาแต่ดู
มึงไม่มีศิลปะ
หยุดหยุดหยุดไปคุยกับผมในห้อง ไหนมันเป็นยังไงคุณบอกผมดิ
มันดูมันดิหัวหน้า
ก็กูทำตามมึงแล้ว
นะ
พวกคุณต้องเจอนี่ Heart to Heart ลองเอาไปเล่นดู
โอ้ยโคตรดี
เจดูดีจริง
เราสนิทกันง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าเกม Heart to Heart
จริง ใจแรกใจโอ้โห
จริงโอ้ยมีกำลังใจทำงานต่อ
งานดีขึ้นเยอะเลยเนี่ย
นี่ก็บอกแล้วตามที่เราคุยกันเพราะว่าเกมที่เราเล่นมาไงแล้วก็เลยคุยกันง่ายมากขึ้นเห็นไหมล่ะ
จริง
เป็นไงเป็นไง
งานดีขึ้นเยอะเลย
ผมบอกแล้วใช่ไหม Heart to Heart อ่ะ
โอ้ยดีนะที่น่าดูตามเล็บเลยไหม
ดีดีดี
เฮ้ย
หัวหน้าดูดิ
เป็นไงล่ะ
เออโห
สวยกว่าต้นฉบับอีกแล้วเนี่ยงานดีขนาดนี้ต้องขอบคุณ Heart to Heart
เกมดี
มีคุณภาพ
ว้าว